สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาตามจีบน้องนาอิฟนะครับ มาดูกันซิว่าผมจะจีบน้องนาอิฟติดไหม วันนี้ผมแต่งตัวหล่อมากๆเลยนะครับ <laughs> ผมเฝ้ารอวันนี้มานานมาก วันนี้ผมจะได้เจอกับน้องนาอิฟ น้องนาอิฟไปเปลี่ยนชุดมาซะแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร ยังไงน้องก็น่ารักสำหรับพี่อยู่แล้ว <laughs> น้องนาอิฟจ๋ามาหาพี่เร็ว มามากคนดี
อะไรกันเนี่ยตาแจ็ค
แผนของผมก็คือ ผมจะตีน้องนาอิฟให้ล้ม และนั่นแหละครับ ผมก็จะได้อุ้มน้องนาอิฟยังไงล่ะ
ไปเล่นคนอื่นเถอะครับ มาไล่ผมทำไมเนี่ย ผมน่ายากจะตาย
ทำไมล่ะ ทำไมฉันจะไล่นายก่อนไม่ได้ล่ะฮะ
ก็บอกว่าผมไล่ยากไงล่ะครับ
นี่นายเป็นห่วงฉันใช่ไหมอ่ะ เขินนะเนี่ย
ใครจะไปห่วงกันล่ะครับ ผมน่ะไม่อยากเจอหน้าคนสุดๆเลย
ฉันออกจะหล่อนะ นายไม่อยากเห็นหน้าฉันเหรอฮะ <laughs> จับได้สักทีนะ
ตาแจ็คบ้า จะมาตีผมทำไมเนี่ย
ก็ฉันอยากอุ้มคนน่ารักน่ารักแบบนายนี่นา ดูสิตัวนายเบาเบาๆ
เอ้ยไอ้หนุ่มปล่อยเพื่อนข้าเดี๋ยวนี้เลยนะ
อะไรกันครับคุณคาวบอย ผมจะเอาไปปล่อยต่างหากแล้ว
เอามาปล่อยที่เครื่องใช่ไหม
แน่นอนสิฮะ จะให้เอาไปปล่อยที่ห้องนอนหรือยังไงล่ะครับ ลามก ลามกที่สุดเลย อย่ามาแตะต้องตัวผมนะ หลุดสักที หลุดสักที ลามกอะไรกันเล่า นายนี่คิดลึกจริงๆเลยนะ ฉันแค่จะพานายไปนอนเฉยๆเท่านั้นเองนะ คุณลุงครับ มาครับ เดี๋ยวผมช่วยปั่นไฟนะครับ
เดี๋ยวนะไอ้หนุ่ม ทำไมปั่นไฟแล้วมันลดล่ะฮะ
เมื่อกี้คุณเห็นผมปั่น หรือเห็นผมทุบเครื่องหรอครับ
นี่นายกวนบาทาฉันใช่ไหม
คุณคาวบอยใจเย็นสิฮะ ไปโกรธใครมาเนี่ย
โกรธไอ้ตาแจ็คนี่ไง
อ้าว เรียกผมดีๆสิครับ นี่ผมเป็น hunter นะ
ที่ไอ้นาอิฟยังเรียกได้เลย ทำไมข้าจะเรียกไม่ได้ล่ะฮะ
ผมก็ไม่ได้อยากให้เรียกนี่นะ ผมน่ะ อยากให้น้องนาอิฟเรียกผมว่าที่รักมากกว่านะครับ
ไปกันเถอะเอมิล อย่าไปสนใจเจ้านั่นเลย น่ารำคาญชะมัด
ว่าไงนะที่รัก ที่รักรำคาญผมอย่างนั้นเหรอฮะ
ที่รักบ้านแกเซ่
จีบก็จีบเขาดีๆสิแจ็คปะโทคนภาคเหนื่อย
แล้วมันจีบยังไงอะฮะ ผมจีบไม่เป็นน่ะ
แบบน้องนาอิฟครับ บ้านอยู่ไหนครับ ให้พี่ไปส่งไหมครับ ชอบกินอะไรครับเดี๋ยวพี่ซื้อให้ อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบไปเรียกเขาที่รักเขาก็ตกใจสิคะ
เอาเหรอ เอาเหรอ ผมจะลองดูใหม่นะ น้องนาอิฟครับ ถ้ายอมเป็นแฟนกับพี่ พี่จะเลี้ยงขนมน้องสิบวันเลย ไม่ครับ อย่าเอาขนมมาล่อผมนะ ไม่เห็นได้เลยครับคุณพีทไหนคุณบอกว่าได้ผลไงครับ
ฉันบอกตอนไหนยะว่ามันได้ผล แล้วแกจะไปถามตรงๆอย่างนั้นไม่ได้จ้า ไปเลี้ยงน้องข้าวก่อนนะ บ๊ายบาย
อ้าวเดี๋ยวสิครับเดี๋ยว พี่แจ็ค พี่แจ็คคุยกับใครเหรอคะ เห็นคุยคนเดียวมานานแล้วค่ะ บ้าบอ ผมร้องเพลงจีบน้องนายอิฟอยู่ครับ เอ้ยไม่ต้องมาร้องเพลงจีบผมเลยนะ ไปดีกว่า ไอ้คนลามกเอ้ย เดี๋ยวสิครับน้องนาอิฟไม่
น้องนาอิบไม่รัก มารักลุงก็ได้นะ จุ๊บจุ๊บ